เด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะในหมวดภาษาค่ะ วันนี้เราจะเป็นภาษาพูดนะคะ เพื่อที่น้องๆหัดให้น้องๆสามขวบได้พูดกันนะคะ ได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องผลไม้กันนะคะ เด็กๆเคยรับประทานหรือเปล่านะคะ อันที่หนึ่งของเราเลย เราเรียกว่าฝรั่งค่ะ เด็กๆเคยทานฝรั่งไหมคะ ฝรั่งสีเขียวนะคะ มีรสหวานอร่อยนะคะ แต่บางพันธุ์มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง เขาบอกฝรั่งเนี่ยจะมีวิตามินซีมากเลยนะคะ ผลไม้อันที่สองนะคะ คืออะไรคะ แตงโมค่ะ เปลือกมันสีเขียว แต่เนื้อมันเป็นไงคะ สีแดงนะคะ แตงโมทานแล้วก็ชุ่มคอนะคะ คนที่ไอหรือว่าเจ็บคอดื่มน้ำน้อยก็ทานแตงโมได้นะคะ อย่างที่สามเลยคืออะไรคะ อ่า กล้วยค่ะ กล้วยก็มีวิตามินมากเลยนะคะ ทานแล้วจะแข็งแรงเลย ดูสิ ลิงมันแข็งแรงไหมคะ แข็งแรงว่องไวมาก เพราะลิงมันชอบทานกล้วยนะคะ กล้วยสีเหลือง ต่อไปอะไรคะเด็กๆ แอปเปิ้ลค่ะ แอปเปิ้ลจะมีผลสีแดงนะคะ แอปเปิ้ลเป็นผลไม้ของต่างชาติ แต่ว่ามีประโยชน์มาก ผลไม้ที่มีสีแดงจะมีวิตามินเอมากนะคะ ต่อไปบ้านเราก็มีค่ะ มะม่วง ผลนี้เป็นมะม่วงสีเหลืองนะคะ ค่ะ มีวิตามินเอมากเลย อันนี้เป็นมะม่วงสุกค่ะ รูปต่อไปคือ สับปะรด มีตาเยอะแยะเลยเขาบอกผลไม้อะไรเอ่ยที่มีตามากมายก็คือสับปะรดค่ะ วิตามินซีมาก วิตามินเอมากนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ ตอนนี้บ้านเราปลูกได้แล้ว อร่อยมากเลยเด็กๆชอบชอบ เพราะมันทำไมคะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ทานแล้วสดชื่น ค่ะ ลูกนี้เปลือกสีแดงหรือสีชมพู เนื้อมันสีขาวมีเม็ดๆด้วย เราเรียกว่า แก้วมังกรค่ะ ทานแล้วจะอารมณ์ดีค่ะ เขาบอกทานแก้วมังกรอารมณ์ดีมากเลย ทับทิมค่ะ สีแดง อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่ดีมากเลยนะคะ เนื้อมันข้างในก็เป็นสีแดง ทับทิมนี้เด็กๆไม่ควรทาน เพราะว่ามันมีเม็ดมาก มันอาจจะตกไปในคอของเราได้นะคะ ทำให้ติดคอนะคะ ผลไม้อันนี้ควรทานนะคะ ส้ม ส้มมันก็เป็นอะไรคะ ผลไม้ที่มีกลีบมาก เด็กๆเคยปอกเปลือกแล้วนะคะ เมื่อวันอะไรคะ วันก่อนนี้อาจารย์สุภาก็ปอกเปลือกส้มให้เด็กดูแล้วเห็นไหมคะเด็กๆ ค่ะ ส้มมีวิตามินซีมาก ทานแล้วเราจะแข็งแรงนะคะ มีประโยชน์ ไม่มีเลือดออกตามไรฟันนะคะ อ่า ฝรั่งค่ะ แตงโม กล้วย แอปเปิ้ล มะม่วง สับปะรด สตรอเบอรี่ แก้วมังกร ทับทิม แล้วก็ส้มนะคะ ถ้าเด็กๆมีผลไม้เป็นของจริงเด็กๆก็เอามา นำเสนอได้นะคะ มาทำได้ ถ้าไม่มีอาจจะวาดหรือว่าปริ้นออกมาได้นะคะ วิธีเก็บค่ะ เราก็จะเก็บเอาไว้นะคะ จากข้างบนลงมา เห็นไหมคะเด็กๆเราก็จะเก็บจากข้างบน ลงมา เก็บรวมกัน แล้วเราก็ทำไงคะ ใส่ไว้ในซองให้เรียบร้อย เวลาทำงานทุกอย่างเราต้องเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเข้าที่เลยค่ะเด็กๆ ค่ะ ไปทำกันนะคะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กได้เพิ่มพูนคำศัพท์นะคะ เราเรียกว่าร่ำรวยคำศัพท์ค่ะ เด็กๆอาจจะได้เรียนรู้จากสิ่งต่างๆที่ในอยู่บ้านของเด็กๆนะคะ หรือว่าสิ่งที่รอบตัวเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้เป็นผลไม้เป็นผัก หรือว่าเป็นเครื่องใช้อุปกรณ์ในบ้าน เด็กๆก็หัดพูดนะคะ หัดเรียกชื่อของมัน เด็กๆก็จะได้รู้จักค่ะ คำศัพท์เพิ่มขึ้นมากมายเลยค่ะ ไว้เจอกันนะคะ